อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้จะมาชวนทำแร็ปอกไก่ spicy แอปเปิลสลอ แร็ปแผ่นนุ่มห่ออกไก่ย่างรส spicy หอมเครื่องเทศ เผ็ดกำลังดี ตัดรสด้วยแอปเปิลสลอกรอบฉ่ำ เปรี้ยวหวานสดชื่น ให้รสชาติความเผ็ด ความหอมและความกรอบ สดใหม่ทุกคำ อิ่มอร่อยแบบไม่เลี่ยน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำ mayo spicy กันค่ะ ใส่ผงหมักไก่ spicy Big Wing ตราโลโบ ตามด้วยมายองเนส ลงในภาชนะ คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำอกไก่ spicy กันค่ะ ใส่อกไก่หั่นชิ้นลงในภาชนะ ตามด้วยผงหมักไก่ spicy Big Wing ตราโลโบ และน้ำมันพืช เคล้าให้เข้ากัน หมักพักไว้ จากนั้นนำอกไก่ลงจี่ในกระทะ จี่จนสุกทั้งสองด้าน นำขึ้นมาหั่นเป็นชิ้น เตรียมไว้ ต่อไปเราจะมาทำแอปเปิลสลอกันค่ะ ใส่แอปเปิลเขียวหั่นเส้นลงในภาชนะ ตามด้วยแครอทซอยเส้น หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าเล็ก และ mayo spicy เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ จากนั้นวางแผ่นแป้งตอร์ติยา ทาด้วย mayo spicy ให้ทั่ว ตามด้วยผักคอส แอปเปิลสลอ และอกไก่จี่สุก จากนั้นม้วนเก็บแป้งให้เป็นทรงหมอนห่อด้วยกระดาษ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แร็ปอกไก่ spicy แอปเปิลสลอ เหมาะทั้งมื้อหลักในวันหยุดแบบนี้ค่ะ แถมทำได้ไม่ยาก อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตามกันนะคะ แค่มีโลโบก็อร่อยล้ำมีสไตล์ได้แล้วล่ะค่ะ